สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญกับแบงก์เก่านะครับเอาละวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะพี่น้องมาพร้อมกับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ซึ่งเชื่อได้เลยว่ามีหลายๆท่านเก็บสะสมเหรียญชนิดนี้ และเหรียญชนิดนี้นะครับก็แยกออกได้เป็นหลายหมวดหมู่กัน นะครับทั้งเนื้อทองแดง ทั้งเนื้อดีบุก และก็เนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับและก็ถ้าเกิดว่าเป็น เหรียญหนึ่งบาทแล้วก็จะเป็นเนื้อเงิน นะครับพี่น้อง แต่วันนี้เรามาเหรียญที่พี่น้องมีเก็บสะสมกันเยอะๆเนาะ อ่ะซึ่งเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองนะครับพี่น้อง หลายๆคนเก็บเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ คิดว่าเหรียญของเรานั้นจะมีราคาเนาะอ่าก็ มันก็มี รูปแบบที่แตกต่างกันนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันแบบ พิมพ์ใหญ่และก็แบบพิมพ์เล็กนั่นเองเนาะ ส่วน พิมพ์ใหญ่นะครับส่วนพิมพ์ใหญ่ก็ยังมีให้เราได้ลุ้นเออพี่น้องได้ลุ้นราคากัน เหมือนกันนะครับกับพิมพ์เล็กเนาะเอ๊ะลุ้นลุ้นราคายังไงนะครับเดี๋ยวเรามา เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงพอได้เช่นเดียวกันแบบพิมพ์เล็กนะครับเนาะแบบพิมพ์เล็กนั้นเขาประเมินเอาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทพี่น้อง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบพิมพ์เล็กนะครับ แต่ส่วนพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องไปน้อยใจนะพี่น้องส่วนพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องไปน้อยใจพิมพ์ใหญ่ของเราก็ราคานั้น ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยอ้าวมาเรามาพูดคุยก่อนพิมพ์ใหญ่ทีนี้ พิมพ์ใหญ่นี้นะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาแบบเยอะมากๆนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะอยู่ในมือของคุณนะครับพี่น้องอยู่ในกระเป๋าของคุณอ่า เขาผลิตออกมาถึงหกร้อยยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเหรียญนะครับของเหรียญแบบพิมพ์ใหญ่เนาะใครไม่รู้ว่าพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ นะพี่น้อง ใครที่ยังไม่รู้ว่าเหรียญตัวเองเป็นพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ ต้องสังเกตนะพี่น้องต้องสังเกตอ่ะแสงทองสองทางขึ้นไว้นะครับตัวอย่างจุดสังเกตเอาไว้ให้ที่มุมวิดีโอนะครับแต่ส่วนนะครับราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี เขา ประเมินเอาไว้ห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นะแต่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะพี่น้องอ่ามีราคาที่สูงกว่านั้น เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แบบพิมพ์ใหญ่ถึงแม้จะผลิตออกมาถึง หกร้อยยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเหรียญ ก็ยังพอมีราคาให้เราได้ลุ้นกันอยู่นะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกติ นะพี่น้องเหรียญที่เป็นปกตินั้น การซื้อขายนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับตกไปเหรียญหนึ่งก็ประมาณ สองบาทห้าสิบ นะครับ สองบาทห้าสิบ ถึง สี่บาทไม่เกินนะครับ สองบาทกว่าๆสำหรับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์รุ่นนี้แต่นะครับแต่ราคาเหรียญที่ทางเรานั้น มีการรับซื้อนะครับอ่าฟังนะพี่น้องแบบพิมพ์ใหญ่นะครับในมือของท่านนั่นแหละ นะครับเชื่อได้เลยว่า หาพิมพ์เล็ก ทำยาอายุวัฒนะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์พิมพ์เล็กนะครับต้องดูให้ดีนะพี่น้องต้องดูให้ดีแบบไหนที่มีราคาแบบนั้นย่อมมีการปลอมแปลงเยอะนะครับอ่าต้องระมัดระวังอย่าไปซื้อในราคาสูงๆนะครับเอาไปใช้ในการเก็งกำไรนะพี่น้อง แบบพิมพ์ใหญ่นะครับก็คือแบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่แหละ นะครับ ส่วนที่จะทำให้แบบพิมพ์ใหญ่นี้ มีราคาการซื้อขายที่สูงขึ้น นะครับพี่น้องดู เวลาพี่น้องจับเหรียญจับแบบนี้นะครับ และก็หมุน เห็นไหมครับ นี่แหละคือเหรียญที่ จะทำให้ราคาสองบาทกลายเป็น ราคาห้าร้อยบาทต่อเหรียญ นะครับ ราคาสองบาทกลายเป็นราราคาห้าร้อยบาทต่อเหรียญ คือแบบนี้ นะครับถ้าพี่น้องมีเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ลักษณะแบบนี้ นะครับติดต่อเรามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นะครับพี่น้อง สำหรับท่านที่มีเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญพิมพ์ใหญ่แต่ส่วนเหรียญพิมพ์เล็กแล้วก็ ตัวนั้นไม่ต้องไปสาธยายนะครับเขามีราคาการซื้อขายที่สูงอยู่แล้ว นะครับเราเห็นมีการซื้อขายกัน สี่พัน ห้าพัน บาท สำหรับเหรียญพิมพ์เล็กนะครับส่วนที่ใครจะไปซื้อกันร้อยสองร้อยอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของใครของมันเนาะพี่น้อง อ่าแต่เราเห็นมีการซื้อขายในราคาที่สูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่ อยู่ในมือของท่าน แต่กลับไม่มีราคาเช็คดูก่อนนะพี่น้องเช็คดูก่อนจับเหรียญแบบนี้แล้วก็หมุน นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ติดต่อเรามายินดีรับทุกเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยพิมพ์ใหญ่ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆ ไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ